เรื่องบ้านของบิลเกตที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตครับเอาละฮะนี่คือบ้านของมหาเศรษฐีระดับครับที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าบิลเกตอยู่บ้านแบบนี้เหรออันดับที่5นะครับบ้านของบิลเกตนะครับมีมูลค่าสูงถึง 123.54 million ดอลลาร์หรือประมาณ 4,447 ล้านบาทครับทุกคน ก็คือบ้านมหาเศรษฐีเนาะก็คือคนหนึ่งเนี่ยสร้างบ้านราคา 4,000 ล้านครับคุณอยากอยู่บ้านแบบนี้ไหมอันดับที่4นะครับบอกเลยว่าตัวบ้านของบิลเกตทำมาจากไม้ดักลาสเฟอร์นะฮะเป็นไม้ที่มีอายุกว่า 400 ปีขึ้นไปคุณครับบ้านสร้างจากไม้ที่มีอายุเก่าแก่ 400 ปี แล้วเป็นไม้ต้องเป็นไม้ที่แบบหายากนะฮะแล้วก็ใช้กำลังคนกว่า 300 คนสร้างบ้านหลังนี้และปัจจุบันบ้านระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับคือสั่งงานด้วยไฟฟ้าทั้งหมดสั่งงานแบบล้ำๆเลยตามผู้บริหาร Microsoft อ่ะ <laughs> คุณก็คิดดูแล้วกันนะฮะแล้วก็คิดดูว่ามีคนดูแลบ้านเนี้ย100 คน100 คนครับบิลเกตนอกจากเขาเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะมากนะครับเป็นหนอนหนังสือตัวยงเขาก็เลยสร้างห้องสมุดของตัวเองครับมีขนาดใหญ่ขนาด 2,100 ตารางฟุตเพื่อเอาไว้นอนเอกเขนกอ่านหนังสือเล่นครับตามสไตล์บิลเกต อันดับที่2นะครับบอกได้เลยว่าบิลเกตเนี่ยมีโรงจอดรถของตัวเองซึ่งสามารถจอดรถได้ทั้งหมด 24 คันโดยเฉพาะรถซุปเปอร์คาร์แล้วก็รถที่แบบโคตรแพงนั่นแหละฮะคนคนเดียวเนี่ยสามารถสร้างที่จอดรถได้ใหญ่จัดนะฮะ 24 คันและสุดท้ายครับบิลเกตอยากไปอาบแดดใช่ไหมอยากไปชายหาดใช่ไหมไม่จำเป็นต้องออกไปสวนสยามทะเลกรุงเทพไม่จำเป็นต้องไปหาดบางแสนบิลเกตขนทะเลทรายครับขนทรายจากแคริบเบียนมาปูไว้เลยแล้วก็ทำให้เป็นทะเลขนาดย่อมต้องใช้ทรายแคริบเบียนนะฮะทรายโรงงานไม่ได้ครับระดับบิลเกตแล้วนะฮะซึ่งนี่ก็คือ 5 ข้อที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับบ้านของชายที่ชื่อบิลเกตครับบิลเกตนะฮะซึ่งรวยจัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะฮะทำบ้านราคาที่ไม่ถึง 4,000 ล้านหรอกครับแต่ว่าอยากได้ประตูหน้าต่างบานเลื่อนราคาเป็นมิตรคุณภาพแบบใช้งานได้ยาวๆมีรับประกันตลอดอายุการใช้งานได้ที่ไทยวัสดุดูโฮมหรือว่า Global House ได้เลยนะครับเข้าไปสั่งได้เลยนะครับบอกพนักงานแล้วเขาจะเดินพาคุณไปที่บูธระฆังทองนั่นเองครับ